นี่นะฮะ โอ้นี่ใหญ่แล้วนะครับโตแล้วนะฮะลูกลูกนะฮะ ลูกเท่า มะเขือพวงแล้วครับตรงนี้นะครับ นะต้นนี้นี่คือผสมทั้งหมดสองอันนะครับสองจันนะครับ
สองจันนะครับวันนี้มาสองจันทั้งหมดนี่มีหกเจ็ดแล้วครับนี่
สวัสดีทุกท่านนะครับ
ปีนึงอ่ะ
วันนี้นะครับผมมา กลับมาถ่ายวิดีโอนะฮะที่สวนอินทผลัมของพี่อรุณนะครับ วันนี้พี่อรุณจะมาสาธิต การผสมเกสรนะครับ พอดีนะหลายต้นนะฮะตัวเมียนะแทงจันทร์ออกมานะครับ เราจำเป็นต้องผสมเกสรนะผสมเองจะจะง่ายกว่านะครับเดี๋ยวนี้เรามาดูกันผสมแบบ ได้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เนี่ยต้นนี้นะครับปีที่แล้วนี่ก็ให้ผลผลิตเยอะเลยนะครับต้นนี้
หลายร้อยกิโล
หลายร้อยกิโลนะครับวันนี้เนี่ยฮะ มีจันทร์ที่ออกไปแล้วที่เขาผสมไปแล้วก็มีนะครับ
พอดีมันโซมขุดหนอมไปขายสองหนอแล้วนี่ ทีเนี้ยเหลือหนอเล็กๆต้นนี้รักษาไว้โดมันออกติ๊กๆอ่ะเอาโดนี่สามพวงโดแตกหมด แตกพร้อมกันสามพวงแล้วนะ โด ออกมาติ๊กๆโด ไม่ติดย่างนะละนี่นะ
นี่นะครับมาดูวิธีผสมนะครับง่ายๆนะได้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
พวงมันนี่อย่างน้อยก็สิบกิโลขึ้นไปหมดนะ ต้นใหญ่ๆเจ้าเนี่ยอย่างน้อยๆก็สิบโลขึ้นไปครับลูกมันพวงมัน เชือกเอาไม่ไหวดูดูรอยเชือกผมมัดไว้ดิขาดเลยครับ ปีก่อนปีปีปีผ่านมาเนี่ยหักไปสามพวง การรับไม่ไหวใหญ่เกิน
นี่นะครับข้าง ด้านบนนี่คือผสมหมดแล้วนะครับ อ่า
มันออกเนี่ยคือผสมแล้วเนี่ยเนี่ยเม็ดใหญ่ก็มีแล้วนะนะ
เริ่มออก เป็นเป็นเม็ดนะฮะ
พวงนี้มันเท่าไหร่แล้วครับหนึ่งสองสาม
นะด้านบนนะด้านบนเป็นเม็ดใหญ่แล้วนะครับนะฮะด้านบนนะฮะ
สี่ ห้าหก เจ็ดแปดแปดพวงแล้วครับยังจะออกมาอยู่นี่ มีแปดที่ละแปดแปดพวงแล้วที่ออกมา
รายรายได้ดีก็
ฮะ
รายได้ดีก็ปีแล้วได้เท่าไรก็
โอ้หลายหมื่นครับปีก่อนนี่ไม่ต่ำกว่าสามหมื่นกว่าบาท
อันนี้อันนี้อันนี้
คือว่าเราไม่สนใจไม่ให้น้ำเลยนะครับเนี่ย
วันนี้จะผสมอันไหน
ปล่อยธรรมชาติเลยครับ ผมนี่เป็นคนมึน ต้องการศึกษาว่ามันอยู่ได้ไหมมันอยู่ได้ ลำไยเนี่ยไม่เท่าหรอกใครจะใครจะมาแข่งไม่ได้ปีปีก่อนลำไยร่วงหมดมันแรง แต่อินทผลัมได้ขายอยู่
อันนี้จะผสมอันไหน
สามสี่ดอกในบ้านบ้านละ
ฮะ
เดี๋ยวเปียเปีย ตัดตัดใหญ่ใหญ่นี่คือมันกัน เนี่ยใหญ่ใหญ่มัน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 เนี่ยมันจะออกที่ที่ไหน ตัวฟองปีขนาดเม็ดขนาดนั่นแล้วนะรุ่นก่อนนั่นนะพอมันออกมาที่กิ๊กดูพอมันออกมานะนี่
อ่า อันบนนู่นเป็นใหญ่แล้วเนาะ
เก็บสิบพวงนั่นน่ะ ปุ่นก็ได้กับเม็ดตะเม็ดหรอ นี่ พอไม่พอกะ
อันนี้อันนี้บ่บ่ได้ฮื้อน้ำเลยทั้งปีปล่อยธรรมชาติ
ครับครับนี่คือธรรมชาติพอเพียงครับถ้าเรามีเงินเจาะบ่อดานเป็นแสนนี่โอเคเลย ต้องลงทุนถึงอีกแสนกว่า
อันดับแรกก็ต้องเอากาบที่มัน
ครับครับ
หุ้มไป
ตัวนี้เราพยายามฉีกให้มันเหลือน้อยเท่าไหร่เนี่ย
หุ้ม
มันยังไม่ส่งเท่าไหร่
ออกไปนะฮะ
กำลังผสมครับรุ่นนี้บาน อ่อนเกินไปก็ไม่ดี นี่มีกับสิบพวงนะครับเนี่ยพวงใหญ่ๆนะไม่ต่ำกว่าสิบโลนะเนี่ย พวงพวกเนี้ย แต่ละพวงไม่ต่ำกว่าสิบโล ดอกมันใหญ่จันใหญ่
พื้นที่แห้งแล้ง
อืม
ปลูกได้
ปลูกได้ครับไม่ต้องหวั่นอินทผลัมเนี่ย แต่ว่าระวัง เนี่ยของพี่ก็เป็นขนาดไหน เนี่ยที่มันกินใบนะมันจะมีปัญหามันของของตัวที่ตรงนี้เป็นธรรมดา ง่ายๆครับผมเกษตร ใจถึงครับ ไม่ต้องไปสนใจมัน พอ โอเคละเอาละตัวนี้ ทำประเดี๋ยวปั๊มมัน
เนี่ยเรามาดูขั้นตอนการผสมนะครับ
ที่บอกว่าน้ำแล้วผสมแบบบ้านๆ
โอ้
ครับ ไม่ต้องไปอะไรกับมัน
นี่นะนี่คือเกสรตัวผู้ที่เราเก็บไว้นะครับ
ตัวผู้ที่เก็บไว้นะครับที่มาปล่อยมัน ไม่มีผลนะผมง่ายๆผมไม่เคยอะไรกับมันมากครับ แต่ได้ผลนะครับผม มันเป็นมานี่ได้หลายปีแล้วครับตั้งแต่ปีที่สามปลูกมา เดี๋ยวนี้มันปีที่แปดที่เก้าแล้วครับเป็นทุกปี ไม่เคยพลาดครับ
ก็คือนะฮะเกสนะฮะเกสรตัวผู้นะครับ
ใส่แค่ช้อน
ตักใส่นะฮะ
พอแต่ผมมันมันมันมีตัวผู้เยอะผมไม่เสียดายหรอก ผมจะใส่มันเยอะๆหน่อย
ใส่แล้วนะขึ้นไปนะฮะแล้วนะฮะ นี่นะฮะเป่าใส่เลยนะครับ เป่าใส่เลยนะครับ เป่าใส่ที่เหลือก็เอาเทเทเทลงไปเลยนะครับ
ยังไม่พอใจครับผมจะตักมาใส่อีกไหม เพราะผมเป็นเจ้าของสวนตัวผู้
ถ้าจะให้ดีก็คือผสมสองครั้ง
ผมไม่สนครับ
เจ้าของมาเอง
เจ้าของมาเองครับ
<laughs> เจ้าของสวนตัวผู้มาเอง
ทุกวันผมว่าใส่เป็นพวงเลยก็มี ไม่มีเวลา โอเค เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
นี่นะ
หนึ่งดอกผ่านไป
เสร็จนะครับ
หนึ่งสองสาม
เสร็จพิธีนะครับ
สี่แล้วครับ หนึ่งสองสามสี่แล้วห้าแล้ว ที่มันออกจันนี่ หกเจ็ดเจ็ดจันแล้วครับ ต้นได้
เออ
นี่แต่ละพวงเหรอเอ๊ะ
ของของเราของ
เนี่ย ขั้นต่ำสิบโลขึ้นไปนะ
ของเรามันผลสด
เนี่ยครับความจริงเนี่ยตัวเนี้ยเราต่อยลงก็ได้นะเนี่ยมีเกสรติดอยู่หมดเลย เนี่ยดูใส่เป็นพวงๆแล้ว
อ๋อ
อ๋อ เนี่ยเอาข้างมานี่มันก็มีความหมาย
โอ้ เป็นฝุ่นมั้งน่ะไอ้ที่ฝุ่นน่ะได้มั้งน่ะนะ
อืม เดี๋ยวละเอานั่นไปกันละ
เนี่ยเพื่อ
เดี๋ยวขึ้นมากระจอนตักใส่แล้ว
เนี่ยเพื่อความชัวร์นะครับตักเอาใส่เข้าไปอีกชุดหนึ่งนะครับ
อืม
ของเขามีเยอะของใส่เยอะได้เนาะของผมมีนิดเดียว
เกสรผมเยอะครับ คนที่ไม่มีก็แต่วิธีนี้มันมันจะได้ผลมากกว่า ดีกว่าเราเขย่า
นี่นะฮะเป่าเข้าไปเลยนะครับ เป่าใส่เลยนะครับ เอาหล่นมันละ
ยังไม่พอใจครับ
เอาเอาทั้งเอาทั้งเพศมาทั้งเพศหน่อย
มันจะตักใส่เลยครับ อืมไม่สนใจ ครับฝั่งนี้
มีร้อยกว่าต้นนึงน่ะ
ร้อยกว่าต้นร้อยสามสิบปลาย แต่ตัวเมียอะไรประมาณสักห้าสิบ
นี่นะทางนี้คือเสร็จแล้วนะครับ
ถึงถึง มาถึงซ้ำ แต่ปีนี้ออกนักนะบางหูนับออกกี่ต้น
นี่เสร็จแล้วมั้งก็
เสร็จแล้วยังอีกพวงหนึ่ง เอาตักใส่ยังมาม่านี่มา พอ แต่นี่สามพวงอยู่ในนี่สองสามพวง
สามพวงนะฮะเรียบร้อยนะครับวันนี้
ต้นอื่นครับ
เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวไปดูต้นอื่นต่อนะครับ
ครับนะ ที่แก่ๆก็ตัดทิ้งไปเลย
นี่คือเกสรตัวผู้นะครับ
เป็นดอกมันเราก็เอาไปไว้สมเกสรตัวเมีย
อ๋อ
มันอยู่ใต้นี่มันเป็นลูกมันเยอะ
นักเลยเนาะ
มันได้เอาถุงไงมั้ง เอาใส่นี้ดู บ้า ตักใส่ละ
ตรงนี้ก็ออกโหนี่ก็ออกเยอะนะครับที่ผสมไปแล้วนี่มีประมาณอยู่ ถึงสี่ถึงห้า ห้าจันนะครับ
ครับ ถ้าเบื่อผมมันน้อยเกินไปผมตักใส่อย่างผงชูรสเลยนะครับไม่ต้องไปห่วงมัน เนี่ยดูดูมันซ้อนกันดีครับเนี่ย มันออกมาไม่รู้จะพูดยังไงเลยเอา ใส่ไปนี่
ตัวนี้ออกนักแต่
อืม ต้นนิดเดียวนะครับแต่มันออกเยอะ เนี่ยดูมีเนี่ยยังไม่แตกอีกก็มี เอาใส่ไปยังไง ไม่สนใจมัน นะ ขึ้นเราก็มีอยู่ ที่ผสมไปบ้าง ช่วยยัง สองปีก็เป็นว่า เอาจริง
มันน้ำมันน้ำถึงกะ
โอ้ถ้าน้ำถึง
น้ำถึงปุ๋ยถึงกะ นี่นะต้นนี้นี่คือผสมทั้งหมดสองอันนะครับสองจันนะครับ
สองจันนะครับวันนี้มาสองจันทั้งหมดนี่มีหกเจ็ดแล้วครับ พอครับ ต้องมากเร่งมันเอา ดอกเก่าเนี่ย เกสรมันติดอยู่
มันมีเรามีกระสอนนะครับเรา
มันจะได้บ่
ถ้ามีคนสนใจต้นพันธุ์นี่ พี่รุนขายไหม
ขายครับขาย
ต้นพันธุ์แบบแบบเอาเป็นหนอหรือว่าเป็นต้น
ถ้าเอาเป็นหนอก็ได้ครับแต่เป็นต้นนี่ เอ๊ต้นผมจะขายหรือเปล่าเนาะ
ถ้าเป็นหนอนี่ขายหนอประมาณเท่าไหร่
ประมาณสามพันขึ้นไปครับ
สามพันถึงสามพันห้าถึงสี่พัน
ครับครับแล้วแต่หนอสมบูรณ์หนอสมบูรณ์หนอเล็กหนอใหญ่
ดูความสมบูรณ์
ปีเดียวเป็นเลยครับเนี่ย
ถ้าเป็นต้นนี่ก็ต้นหนึ่งก็ประมาณสองหมื่นห้าขึ้น
ครับครับ ต้นประมาณสองหมื่นห้าขึ้นไป
นี่เป็นเกสรตัวผู้
เออเขานี่ก่อยเอาถุงมาห่อข้างบนนะก่อนจะตัดเลยนะ
ดอกเกสร
ก่อนก่อแก๊สนั่นได้หลายคนนะนะเขาแต่มันนะ
ดอก
งอมเลย
ของเปิ้นพ่อการเป็นสิบจันล้นเดือดร้อนยัง
แต่งผลไหม
ฮะ
แต่งผลไหม
ยังไม่แต่งครับคือว่าเรา
อันนี้คือลูกเริ่มโตแล้วนะครับ
ไม่ต้องแต่งใช่ไหม
เราจะมัดมันอย่างนี้แล้วมันจะสวย
นี่นะในลูกโตแล้วนะครับ
เวลาเป็นพวงมาปุ๊บ เนี่ยสัมพันธ์ดวงดวงดวงกิ่งนี่จะได้พ่นยานั่น ดวงเขาเจาะก้านมัน มันจะเป็นหนอนหนอนตัวเล็กๆครับเนี่ยเนาะไปเจาะก้านแต่นี่มันเป็นบางต้นเป็นมันหัน
ไหน
ต้องฝนเหรอจะยาฆ่าแมลงฝนไว้ตอนนี้เนาะ
นี่ก็เริ่มจะมีเนาะ
เริ่มนี้เลย เอาดู ต้นก็มันอย่างมันเป็นเลยเนี่ยได้นอนนี่นอนนี่
ปกติเขาเขาจะแต่งรูปไม่ให้เกินสิบสอง
ต้นนี้ออกก่อนมูดอ่ะ
ฮะ
เยอะตรงนิดหน่อยเดียวเหรอ ตรงน้อยเดียวอ่ะ
ธรรมดา
ต้นนี้ก็
เนี่ยพอต้นนี้ดอก
มีหลายช่อเลยนะครับ
เป็น พอมันพอมันแสนก็ออกมาดอก
เรา
นอก็ออกมาอยู่ดอก
ต้นนี้นะครับ
ต้น
ต้นนี้ก็ออกเยอะเลยนะครับ
ต้นนิดเดียว
เนี่ยครับ
มีหลายพวง
ต้นนี้ก็บานแล้วนะ
ยังออกนี่อีกยังไม่ได้ผสมนี่อีก ออกมาอีก หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าพวง
ต้นมันยังต่ำเลยเนาะ
หกพวงเออน้อยเดียว
นี่นี่นี่ตัวเมียก็นี่ต้นนี้ตัวเมียก็นี่ นี่
ไอ้
ต้นนี้
ตรงนี้ล่ะ
นี่ตัวเมียฮะต้นนี้ก็มาเห็นที่เห็นเห็นก็คือมีหน่อมาละสามหน่อนะฮะ
กำลังแทงจันทร์กำลังแทง
อืม
รับปัน
เนี่ยต้นนี้นะอันนี้นะน่าจะนี่เนี่ยออกมาอันแรกสุดเลยฮะรัดแรกเลยโตขนาดนี้นะครับเนี่ยที่ตามตามมานะครับ มีเยอะเลยนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้เนี่ยคือยังไม่ได้ผสมนะครับ ตรงนี้นะครับนี่นะออกมาใหม่นะครับยังไม่ได้ผสมนะครับ ส่วนที่ออกมาโผล่อย่างเงี้ยคือผสมหมดแล้วนะครับ นี่นะฮะ โอ้นี่ใหญ่เลยนะครับโตเลยนะฮะลูกลูกนะฮะ ลูกเท่า มะเขือพวงแล้วครับตรงนี้นะครับ เยอะมากครับ